ทำไมช่างศักดิ์ถึงต้องถอดถุงลมนิรภัยออกด้วยนะครับ ก็เหตุผลที่ผมต้องถอดออกนะครับ เพราะว่าถ้ารถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ มีการตั้งศูนย์นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องถอดถุงลมนิรภัยออกก่อน ที่จะเอารถไปร้านตั้งศูนย์นะครับ เพราะว่าร้านตั้งศูนย์เนี่ยนะเวลาเขาตั้งศูนย์รถเขาก็จะต้องปรับตั้งพวงมาลัยนะครับ ถ้ามันปรับตั้งทางด้าน แขนแหลกแล้วรถ ขับแล้วพวงมาลัยยังเอียงอยู่นะครับ ทีนี้ร้านตั้งศูนย์เขานะครับไม่อยากจะถอดนะครับ ถุงลมนิรภัยเองนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายหรือเกิดความเสียหายนะครับ ก็เลยต้องตัดปัญหาตรงนี้ทิ้งนะครับ ก็ให้ร้าน ให้ช่างเคาะนะครับ ให้อู่เคาะพ่นสีเป็นคนถอดออกไปเลยนะครับ ถ้าไม่ถอดเขาก็ถ้าพวงมาลัยมันเอียงเขาก็จะปล่อยให้เรามาตั้งเองนะครับ ทีนี้ก็จะต้องถอดไปให้นะครับ